ทีมบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN ได้วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมขององค์กรอิสระที่สอดรับกันนะคะกับเครือข่ายประชาธิปัตย์ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าทฤษฎีสมคบคิดเพื่อทำลายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นได้ถูกนำมาใช้ปฏิบัติ เพื่อที่จะกดดันนายกรัฐมนตรีให้ยอมจำนนทางการเมือง ติดตามในช่วง DNN FOCUS ค่ะ
DNN Focus เรื่อง ทฤษฎีสมคบคิด แม้รัฐบาลจะประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 แต่ม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งเริ่มชุมนุมมาตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบกรณีเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ก็ไม่ได้ยุติลง ในทางตรงกันข้ามกลับดำเนินการในลักษณะได้คืบจะเอาศอก โดยการเสนอให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ตั้งสภาประชาชน อันเป็นองค์กรนอกรัฐธรรมนูญขึ้นมาทำหน้าที่โดยไม่มีกฎหมายรองรับ ใช้ยุทธการชัตดาวน์กรุงเทพ สร้างความเดือดร้อน ขัดขวางการทำงานของรัฐบาลรักษาการในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการดำเนินโครงการรับจำนำข้าว มีการปิดล้อมสถานที่ราชการ กระทรวงทบวงกรม จนข้าราชการไม่สามารถทำหน้าที่ให้บริการประชาชนได้ตามปกติ และแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน ก็ไม่สามารถใช้อำนาจจัดการกับม็อบได้ เพราะศาลแพ่งมีคำสั่งคุ้มครองการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์ว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งม็อบก็ถือคำสั่งที่ให้ความคุ้มครองความเคลื่อนไหว เดินหน้าสร้างความปั่นป่วน ขยายไปยังบริษัทเอกชน ที่พวกเขาเห็นว่าเป็นเป้าหมายในการโค่นล้มรัฐบาล ขณะที่ม็อบเคลื่อนไหวกดดันให้รัฐบาลทำงานไม่ได้นั้น องค์กรอิสระก็เริ่มเดินหน้ากดดันนายกรัฐมนตรี ด้วยการวินิจฉัยเรื่องร้องเรียนที่รับลูกมาจากเครือข่ายประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน 2 ล้านล้านบาท เพื่อนำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศ ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ โดยมีคำถามที่ค้างคาใจระหว่างการไต่สวนพยานฝ่ายผู้ถูกร้อง เช่นคำถามที่ว่า ก่อนสร้างรถไฟความเร็วสูง ควรทำให้เมืองไทยปลอดถนนลูกรังก่อนดีหรือไม่ หรือโครงการรถไฟความเร็วสูง สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่าเป็นต้น โดยหลังการวินิจฉัย ม็อบประชาธิปัตย์ก็นำไปใช้เป็นข้ออ้างในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากการรักษาการในตำแหน่ง โดยไม่ได้สนใจว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็มีกำหนดชี้มูลความผิดโครงการรับจำนำข้าวที่กล่าวหานายกรัฐมนตรีว่ารู้เห็นเป็นใจกับการทุจริตในโครงการ ซึ่งหากปปช.ชี้มูลนายกรัฐมนตรีก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยหมุดหมายในเรื่องนี้กำหนดไว้ไม่เกินเดือนมีนาคม ขณะที่คดีประกันราคาข้าวของนายอภิสิทธิ์ซึ่งถูกร้องมากว่า 4 ปีกลับไม่มีความคืบหน้า ทั้งนี้การชี้มูลของทั้งสององค์กรก็ตอบสนองความต้องการของม็อบประชาธิปัตย์อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ พฤติกรรมขององค์กรอิสระที่ตอบสนองข้อเรียกร้องของเครือข่ายประชาธิปัตย์มาโดยตลอด แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการยื่นคำร้องของรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่น การยื่นให้ตีความพฤติการม็อบประชาธิปัตย์ที่ประกาศตั้งสภาประชาชนเรียกหัวหน้าส่วนราชการให้ไปรายงานตัว ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ องค์กรอิสระกลับอ้างทั้งช่องทางการยื่นคำร้องและพฤติการว่าไม่เข้าข่ายแต่กลับรับตีความการแก้ที่มาให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดว่าไม่สามารถทำได้เพราะเข้าข่ายเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากข้อมูลข้างต้นทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าองค์กรอิสระเหล่านี้มีความอิสระและเป็นกลางทางการเมืองจริงหรือไม่ หรือกำลังทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของฝ่ายการเมืองฝ่ายใดกันแน่ หากไล่เรียงดูพฤติการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนอกจากจะเห็นได้ชัดว่าองค์กรอิสระดูจะให้ความเอ็นดูเครือข่ายประชาธิปัตย์มากเป็นพิเศษแล้ว ยิ่งนานวันขบวนการสมคบคิดที่ถูกพูดถึงกันมาในอดีตก็ยิ่งแปลเปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่ภาคปฏิบัติเห็นภาพของการกดดันให้นายกรัฐมนตรียอมจำนนมากขึ้นทุกที